อะไร
ยันไม่เปลี่ยน
คุยต้องคุยกันเอง คุยกันเองคือ
ใบพัดหัวทองเหรอ ใบพัดหัวทอง
อันนี้ไปนักกีฬาหน่อยครับ เปิดเห็นนักกีฬาเลย ไม่งั้นไม่เห็นไหม
โอเคครับได้ครับ ได้เลยครับ
เอ๊ะเขาบอกเข้ามาได้ครับแต่
อาเจี๊ยบอยู่หลังใบพัดเลยโอเค โอเค
ใครช่วยถือเลยดิ สลับกันนะครับโอเค โอเคครับ ลองกันนะ
อาจารย์เสือต่อยโอเค
มองเลยครับมองถือป้ายมอง
นี่นะครับ มิ้ง สระบุรีก็ได้ ลองสมัครเล่นโลกนะครับในเที่ยวนี้ที่ประเทศกาตาร์ส่วนเมื่อเดือนที่แล้วนี้เนี่ยมิ้ง สระบุรีก็ได้แชมป์ British Open แล้วก็ World Women Championship มานะครับถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในระดับโลกเลย ส่วนการสนับสนุนนักกีฬานะครับทางสมาคมนี้เนี่ยก็สนับสนุนมาโดยตลอดอย่างเช่นครั้งนี้นะครับทางสมาคมก็ส่งไปทั้งหมดประมาณ10กว่าคนค่าใช้จ่ายตั๋วเครื่องบินที่พัก เบี้ยเลี้ยงทุกอย่างทางสมาคม ก็จัดการให้หมดทุกอย่าง โดยสมาคมก็ได้รับการสนับสนุนจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยและขอบคุณทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาด้วยครับ
ครับเรื่องสนับสนุนในประเทศไทยครับเพราะว่ารายการแข่งขันก็ไม่ได้มีเยอะมากมายครับ
ครับในประเทศไทยนะครับในอดีตนี้เนี่ย ชิงแชมป์ผู้หญิงนี่เนี่ยเราก็ไม่มีเลยเราเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเราก็มีการจัดแข่งขันระดับประเทศไทยมาโดยตลอดหลังจากที่ ผมเข้ามาก็จัดให้มีการแข่งขันมาโดยตลอดและเราก็จะมีแมตช์ ของผู้หญิง จะพยายามจัดให้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนผู้หญิงนี่เนี่ยก็สามารถที่จะไปแข่งกับระดับมืออาชีพของผู้ชายได้ด้วยแล้วเราถือว่าการพัฒนาของทางผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยพัฒนาขึ้นมาถือว่าสูงในระดับที่เราพอใจมากครับ
แชมป์เอเชียครับเป็นไงบ้างครับกับการที่ต้องแข่งกันเองแล้วก็ สนุกเกอร์ไทยเนี่ยไปประสบความสำเร็จในเวทีก็เอเชียด้วยครับมองว่าไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยต้องเขาเรียกว่าตามคาดค่ะที่ประเทศไทยเราได้ชิงกันเอง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไทยเราก็ได้แชมป์กันอยู่แล้วนะคะ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมที่ได้แข่งกับเพื่อนก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแชมป์แรกของคนไทยที่ผู้หญิงจะได้แชมป์เอเชียค่ะ
หนูมองว่าไงจากแผนการของหนูว่าในรายการต่อๆไป
ก็จะโฟกัสแค่รายการต่อรายการค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ทุกๆรายการค่ะ
ครับมีไปแข่งที่ไหนครับ
เดี๋ยวจะมีไปแข่งที่อังกฤษค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเดินทางไปเก็บตัวก่อน ปลายเดือนนี้ค่ะ
มิ้งครับไปทั้งสองคนนี้ไปพร้อมกันไหมครับ
อาจจะไปกันคนละเมืองค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าน่าจะบินไล่เลี่ยกันค่ะ
ครับมิ้งเองมิ้งคือไม่ได้เล่นอาชีพแล้วเป้าหมายต่อไปยังไงบ้างอะคือได้ยังไม่ได้แชมป์คือตั้งเป้าว่าเราไม่ได้แชมป์สมัครเล่นทำไมไม่ได้
ค่ะ ค่ะก็ยังเป็นรองอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกก็หวังว่าแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปโฟกัสที่จะไปแข่ง main tour ค่ะ
ครับเมื่อไหร่ครับ
เริ่มฤดูกาลช่วงมิถุนากรกฎาค่ะ
ตอนนี้กลับมาทั้งสองคนต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเช่นถ้าไปอังกฤษครับ
ก็แค่ฝึกซ้อมทุกๆวันเหมือนเดิมค่ะ ก็ซ้อมเขาซ้อมทุกวัน
มิ้งจะทำอะไร แล้วไปแข่งไงครับ